หลังจากมีการร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากนะคะว่าตอนนี้ราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยแพงกว่าปกตินายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงคมนาคมเร่งแก้ไขปัญหานี้ค่ะหลังจากที่กทพ.ได้รับรายงานเส้นทางกรุงเทพภูเก็ตประชาชนร้องเรียนบอกว่าตั๋วแพงมากจริงๆค่ะ จากการตรวจสอบราคาตั๋วโดยสารจากเว็บไซต์ของสายการบินหลายประเทศวันที่ 7 เมษายนปรากฏว่าค่าโดยสารกรุงเทพภูเก็ตอยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 บาทซึ่งราคานี้ยังไม่เกินเพดานค่าโดยสารที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกำหนดนะคะว่า low cost เนี่ยจะเพดานอยู่ที่ 6,561 บาทแต่ถ้าเป็น full service จะอยู่ที่ 9,074 บาท รายงานสถานการณ์ค่าโดยสารเส้นทางภายในประเทศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยประจำเดือนมีนาคม 2566 ระบุว่าอัตราค่าโดยสารต่อเที่ยวในเส้นทางกรุงเทพภูเก็ตได้รับการร้องเรียนมาว่าค่าโดยสารแพงมากที่สุดอัตราค่าโดยสารเฉลี่ยต่ำกว่าราคา 2,500 บาทคิดเป็นร้อยละ 82.5 ของตั๋วโดยสารทั้งหมด ขณะที่ราคาสูงกว่า 2,500 บาทคิดเป็นร้อยละ 17.5 โดยราคาปรับตัวสูงขึ้นในช่วงเทศกาลผู้โดยสารจะได้ราคาต่ำที่สุดเมื่อจองตั๋วล่วงหน้านานๆและจะค่อยๆแพงขึ้นจนถึงราคาสูงสุดไม่เกินเพดานที่กำหนด เมื่อซื้อตั๋วกระชั้นชิดกับวันที่ต้องการเดินทาง ขณะที่สายการบินที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่กลับสู่ภาวะปกติทำให้ไม่สามารถเพิ่มเที่ยวบินราคาตั๋วโดยสารในบางช่วงเวลาเป็นที่ต้องการมากแม้จะมีราคาสูงมากก็ตาม นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่ารายงานเรื่องนี้ต่อนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะนายกเน้นย้ำให้เร่งดำเนินการให้ราคาตั๋วโดยสารปรับตัวลดลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมมากขึ้นรวมถึงขอความร่วมมือจากสายการบินในการจัดจำหน่ายบัตรโดยสารในราคาที่เหมาะสมค่ะ